มาแล้วดูบรรยากาศ
ครับ
ร่มรื่น เป็นสถานที่ ที่ว่าเป็นอีกแห่งหนึ่ง สำหรับชาวไทยพุทธที่ ควรจะ หาเวลาหาโอกาส ที่จะมา แสวงบุญเมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปกราบ พระพุทธทักษิณมิ่งมงคล
ครับ
รู้สึกว่าจิตใจอิ่มเอิบ
ครับ
คือเป็นพระพุทธรูปน่าจะใหญ่ที่สุดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
น่าจะใหญ่ที่สุดนะครับ พอได้กราบได้ขอพรจากองค์ท่านได้บูชาได้สักการะองค์ท่านรู้สึกว่า ปลาบปลื้มปิติยินดีอิ่มเอิบใจเพราะฉะนั้น ชาวพุทธทุกคน มีเวลา หาโอกาสมานะครับมาสักการะพระพุทธทักษิณมิ่งมงคล จังหวัดนราธิวาสครับ
ครับขอบพระคุณท่านอาจารย์ พันโทวีระลิขิตเลิศนะครับอนุศาสนาจารย์กองพลทหารราบที่15เป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปลองสัมภาษณ์ อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านอาจารย์ หนีไปแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะตามไปนะครับ เอา
คู่ต่อสู้ละ
คนนี้ก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์ร้อยโท กวีพลศรีหมงคลอนุศาสนาจารย์กรมทหารราบที่ 151ครับเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ อยู่นี่มาเกือบ5 ปีครับ
ครับพูดอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยครับว่าเห็นบรรยากาศของการตั้งประดิษฐานของพระพุทธรูปองค์สำคัญและพุทธมณฑลจังหวัด
โอ้
นราธิวาสแล้วเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ที่นราธิวาสครับ ชาวพุทธที่นี่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคีเห็นได้จาก การก่อตั้งพุทธมณฑลขึ้นมานะครับแล้วก็มีพุทธรูป
ครับ
ซึ่งเป็นพุทธรูปประจำบ้าน เขาเรียกว่าคู่บ้านคู่เมืองของนราธิวาส
ครับ
พระพุทธทักษิณมิ่งมงคลนะครับเป็นองค์ใหญ่ ถ้าหากท่านที่เคยเดินทางมา ผ่านนะครับมันจะมีเส้นพอถึงในก่อนจะถึงเข้าตัวเมืองนราธิวาสนะครับ ก็จะมีเส้นของลำพู เลี้ยวไปทางอำเภอละแงะครับก็จะมีโอกาสได้ผ่านพุทธมณฑลแล้วก็เจอกับพุทธทักษิณ ซึ่ง สวยงามตระการตานะครับแค่ขี่รถผ่านก็เห็นสามารถ ไหว้สักการะได้ด้วยใจนะครับผม ผ่านประจำแต่ก็ไม่ค่อยได้แวะที่จะสักการะท่านด้วยว่าภารกิจมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าโอกาสผ่านนั้น เกือบทุกวันนะครับแล้วก็ ชาวพุทธที่นี่มีความเข้มแข็งแล้วก็รักดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ ดูแลกันเป็นอย่างดีแล้วก็มีกิจกรรมโดยเฉพาะ กิจกรรมทางศาสนาเนี่ยชาวพุทธที่นี่นะครับให้ความร่วมมือดีแล้วก็ ดูแลวัดวาอารามก็เรียกว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้สืบทอด เรียกว่าอะไรฮะศาสนทายาทใช่ไหม
ครับ
ศาสนทายาทในการดูแลทำนุบำรุงพุทธศาสนา โดยเฉพาะในเรื่องของกฐินผ้าป่าการทำนุบำรุงศาสนวัตถุของพื้นที่นะครับที่นี่จะเข้มแข็งแล้วก็ไปที่ไหนก็จะ เจอส่วนมากจะเจอแต่คนรู้จักกัน เพราะว่า มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการทำนุบำรุงพุทธศาสนา โดยเฉพาะหน่วยองค์กรในภาครัฐนะครับ แล้วก็เอกชนในพื้นที่นราธิวาสเนี่ยให้ความร่วมมือ เขาเรียกว่าประสานความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็เพื่อทำนุบำรุงดำรง บำรุงพุทธศาสนาในจังหวัดนราธิวาสเนี่ยให้มีความเจริญงอกงาม ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ แล้วก็ในอนาคตต่อไปเนี่ย ลูกหลานของเรา ที่เติบโตอยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสก็จะได้เห็น สิ่งที่ บรรพบุรุษนะครับได้สร้างขึ้นโดยเฉพาะพุทธทักษิณมิ่งมงคลนะครับ ซึ่ง ในหลวง ท่านได้ เสด็จมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยพระองค์ท่านเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น
อ๋อนี่ คือขออนุญาตนะครับเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ สารีริกธาตุครับครับแต่อาจจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุในยุคหลังๆ
ครับ
ที่ไม่เหมือนกับนครปฐมไม่เหมือนกับนครพนมอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็ยังถือว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่มีความสำคัญทางด้านจิตใจของชาวจังหวัดนราธิวาสครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่า อาจารย์ก็อยู่ในพื้นที่แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนชาวไทยพุทธ
ใช่
ในจังหวัดนราธิวาสด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีความ ชำนาญการมีความเชี่ยวชาญถือว่าเป็นเจ้าบ้านที่วันนี้ถ้าถาม ถึงเรื่องของจังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็ต้องถามท่านนี้เลยนะครับ ร้อยโทกวีพล ศรีหมงคลอนุศาสนาจารย์กรมทหารราบที่151ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ